โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมมาวันนี้เราอยู่กับ Doom The Dark Ages อีกแล้วนะผมโอ้โหมาฮะกำลังมันเลยครับ Doom ไปเลย มาแล้วครับหลังจากที่ Doom ต่อไอตัวใหญ่มาไปแล้ว โอ้ไหนวะน่ะ
Depleting.
โอ้โห นี่ในตูดมันหรือไงเนี่ย น่าจะในตูดมันครับ <laughs> ไปค่อยๆว่ายไป โอ้แล้วนี่คือเราต้องค่อยๆกระดึบกระดึบแบบเนี้ย โอ้โหท่านผู้ชมต้องค่อยๆกระดึบไปวะ ไปกระดึบไปตอนนี้ เริ่ม เฮ้ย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  เฮ้ยโดนดูดไปโดนดูดแล้ว โดนดูด <laughs> หลังจากที่กระดึบกระดึบกระดึบไปนะ
Creed Maker. Signal lost. Commander Theron.
นี่ใน ตูดมันนะเนี่ยในท้องในท้องโคตรขยะแขยงเลยวะ
Signal detected.
เอาแล้วกูไปทางไหนเนี่ย โอเคฮะไปทางนี้ ไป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  ไปไปไปกันไว้เรา ใช่ โอเคโผล่แล้วไปทางนู้น โผล่เฮ้ยอ๋อมันเหมือนบังคับให้มาทางนี้ท่านผู้ชม นั่นไงกูว่าแล้ว หลังจากที่โผล่จากรูตูดมันเข้ามาในท้องมันใช่ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยสว่างอยู่อันเดียวกูยอมได้ไงไม่เป็นไรกูกดนี้ก่อน โอเคเอาออกมาเอาออกมาพิสูจน์ โอเค ขึ้นไปไหนวะเนี่ย เข้าคัดซีนวะท่านผู้ชม ประตูไหนก่อน นี่ในอีกโลกนึงเหรอโอ้ท่านผู้ชม คือดูมภาคนี้คือแบบทำนะกูอัพก่อนเดี๋ยวกูอัพก่อนเลย กูอัพก่อนเลยวันนี้ปบปบปบชู โอเคกูอัพก่อนกูอัพก่อน เริ่มโอเคเดี๋ยวเราข้ามขั้นตอนการอัพก่อนนะครับ ไปอัพเสร็จแล้วไปเลย ไปไงวะเนี่ย เริ่มโดดมางี้เอ้ยชึบ โอเคปุ๊บ เดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย ไปครับไปครับโดด อ้าวตกเลยเควตกเลย เอาใหม่ เอาใหม่แป๊บนึงเอาใหม่ โอเคครับไปครับปึ๊บ เอา ไปไม่ได้วะ อะไรวะเนี่ยอะไรของกูเนี่ย อ้าว โผล่มาแล้วเหรอ โผล่มาแล้วเหรอ โอเคโผล่มาแล้วครับท่านผู้ชม แล้วไปไงอ๋อมางู้น โถขึ้นโอเคขึ้นมาตรึบจัดไป อ้าวอะไรของกูเนี่ยโอ้ย ปึ๊บโดนไหม โอเค ปึ๊บไปทางนู้นครับต่อไปทางนู้นครับปึ๊บมา ขึ้นลิฟต์ไป โอเคเอาทองเอาทอง ปึ๊บ มานี่มานี่เอานี้มานี่ โอเค รับพลังก่อนรับพลัง โอเคฮะ จุกจุกกุกกุกปุบปุบปุย กุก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 ปุยอีกแล้วไอ้อันนี้อีกแล้วเหรอ ว่าไม่ใช่ท่านผู้ชมว่าไม่ใช่ที่ผมเด้ อ๋อกระแทกอย่างนี้ปุ๊บตั้งนานกูโง่ตั้งนานเลย โง่ตั้งนานเลยอย่างงี้ โอเคปีนครับปั๊บเปิดปีนขึ้นไปมา คราวนี้ เล็งคลิกเข้ามาปุ๊บโหขึ้นมานี้ปุ๊บโอเค แหมน่าจะบอกกูก่อนแต่แรกปุ๊บมาอย่างนี้โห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  มา ปุ๊บตัวใหม่มึงเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาครับ จัดไปจัดไป มาสู่ rocket launcher มาหน่อยเป็นไงปุ๊บไม่ต้องกดไม่ต้องกดไม่ใช่ perfect dodge ไม่ได้ขับมังกรคู่ใจมา มีอีกไหมมึงมีอีกไหม มึงอะไร มึงอะไรเอานี่ไปกินมึงโลกกัปตันเนี่ยเฮ้ยเฮียใครเสือกวะ ใครเสือกวะ มึงไม่ต้องห่วงมึงไม่ต้องห่วง มึงไม่ต้องห่วงได้คณามือทุกตัวมามึงเจอตาปิโดปึ๊บลูกตุ้มไปหน่อย มาดิ โอ้เอานี่ไปกินตึบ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 กระเด็นได้งงงในดงตีนเลยไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน ใช้งานกูจังเฮ้ยไม่ใช่ครับคนละเรื่องครับมาครับปึ๊บ บวกฟาดฟาดบนเนื้อบนเนื้อไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับคนละเรื่องครับคนละเรื่อง รู้จักไหมมึงรู้จักไหม ฟาดฟาด ทีหลังอย่ามาเก่งกับกูมาโอเคประตูเปิดแล้วครับผม นี่คืออะไร ประตูเปิดเหรอไม่ใช่โลมาลูก สุดยอด นี่คืออะไรวะ คืออะไร อ๋อเดี๋ยวนะ โอเค แล้ว แค่นี้เลย ตั้งนานคือกูรอพลาสติกตั้งนาน ประมาณนี้ครับ ผมบอกเลย
The Old One has returned.
โอเคตับ
All who stand before him.
ไปไงวะเนี่ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาไงดีวะไปไงดีวะเนี่ย เอาไงดีวะเนี่ยไปไหนวะเดี๋ยว ไป ว่าคงต้องโดดไปแล้วโดดเด้อ โดดก็ได้วะมาโดดเลย ได้ ได้ มากาดเลยกาดเลยแน่พอมดเหรอมึงอะฮะพอมดเหรอหลับเลย มาไอตัวนี้ วาร์ปได้อีกวาร์ปได้อีก วาร์ปได้อีก กาดกาด มึงจะวาร์ปได้สักแค่ไหนกันเชียว มันวาร์ปได้เยอะไว้อะ เอ้ย มากาดไว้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 กาดนะ ล่วงเขาเนี้ยล่วง โอเคขึ้นไปปึ๊บ มาโผล่ไหนวะเนี่ย ไปกันเว้ยเรา มาโอ้โห ว่ายน้ำนี่ในตัวไอ้อสูรยักษ์ที่ผมปลดปล่อยมาที่เป็นคาเคนมันขนาดนี้เลยเหรอ โอเคฮะมาอยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บ ปูง ได้อะไร ได้อะไร ครั้งที่แล้วเป็นค้อนกระดาบอันนี้ได้อะไร เย็ดโดท่านผู้ชมได้แล้ววะ ขวานผสมค้อนแล้วกันผมเดี๋ยวดูก่อนปุ๊บ โอ้โห กูโคตรดีเดี๋ยวนะขอดูนะมันฟาดปุ๊บอ๋อตอนแรกเราใช้ PNG ได้ปุ๊บอันนี้คืออะไร อ๋อโอเคกูเก๊กแล้วกูเก๊กแล้ว โอเคมาปุ๊บ ฟาดแบบนี้ท่านผู้ชม โอ้เปลี่ยนจากลูกตุ้มเป็นนี้มาไอ้อ้วนโอ้ยอ้วนแหลกไอ้อ้วนแหลกเลยไอ้อ้วนแหลกเลย เอ้ยเฮ้ย โลแตกตายคือนี่คือใช้ตายแม่งหมดเลยท่านผู้ชมโอ้โหท่านผู้ชมดูดิเจ็ดโดเอาเรื่อง jumper ไอ้ตัวนี้ตายไหมตายโอ้โห โคตรเจ๋ง ผมบอกเลยมันหลังเนี้ยมัน ผมเรียกว่าเมกะตัน เมกะตัน hammer โอเค ปึ๊บมาเอ้ากูไปไม่ได้อีกอันนี้ไปไง ไปไม่ได้อีกกูไป ไงอะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง อ้าว เอาใหม่เอาใหม่กูโง่เองกูโง่เองเอาใหม่ โอเค กูต้องไปทางนี้ ปึ๊บมา บึงมา เอาละคราวนี้กูมางี้แล้ว ยังไงต่อสิแป๊บแป๊บมันมี passive อะ เอาละ เดี๋ยวท่านผู้ชมมันต้องมีอะไรบางอย่าง หนึ่งนะปึ๊บ ไปไม่ได้อ่ะ เหมือนไปไม่ได้อ่ะ คือเหมือนไปไม่ได้อ่ะเดี๋ยวนะ แล้วถ้าเกิดขึ้นตรงนี้ โอเค get ละ get ผม get ละกู get แล้วคือกู get แล้ว มานี่ คือกู get แล้วนี่ฮะประมาณนั้น ฮะ มานี่ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับจังหวะนี้ครับปึ๊บ วายลงมาจังหวะนี้โอเคเป็น passive อะไรแม่แห่ส้นตีนรอเลยเฮ้ยตกเว้ยตก ตกได้ไงมึงยิงใครมึงยิงใคร มึงยิงไปมึงยิงได้เจอปุ้ยเฮียแม่ง มึงอยู่ไหนมึงมานี่ดิ เฮ้ยแม่งหลบแม่งหลบมึงหลบเหรอ มึงหลบฟาดโอ้ยตัวนี้เรียบร้อยโลแตก บอสใหญ่เลยมึงเฮ้ย3 ทีตกประมาณเกือบ4 ทีหลับ โอเคเมกะตัน hammer เอากูทุกวันเลย ไม่ใช่ครับคนละเรื่องครับมา ซัดไปล่วงดิ ตบ คือมันเป็นคนละเรื่องครับท่านผู้ชมก็คือแบบว่าผมก็คือไม่เคยได้โกรธเมียหรือว่าอะไรมาเล่นหรอกครับผมนะมันเป็นเกมนี้ยังบอกว่ามันเป็นเกมแบบว่าแบบมันนะ ครับผมจริงๆเป็นคนรักครอบครัวครับผมนะมาดิ มาฟาดเลยหัวหลุดมึงหัวหลุดหัวหลุด เอ้ นะครับคือถ้าใครโกรธหรือใครอะไรมาลงเกมนี้ได้แต่ว่าอย่าไปลงเลยครับผมอย่าไปลงเลยไม่ดีครับเขาทำเพื่อเรากันนะครับผมนะ มีบางคนบอกเฮ้ยพี่พูดอะไรขึ้นมานะครับผมก็พูดความในใจครับพูดความในใจนะครับแต่เป็นความในใจที่ดีครับผมเป็นความในใจที่ดีนะครับ ปั๊บปุ๊บบวก โอ้ หลับ แต่จริงๆเราเป็นคนรักครอบครัวครับผมประมาณนั้นนะ มาเฮ้ย ตัวไหนมึงอะเอ้ย มา ฟาดเด ล่วงเดมานี่จับ ยัดมา อะไร บีบโชว์ไง ยาฮู โอเคใกล้เต็มแล้ว มึงเหลือไว้ทำไม โอเคเล่นพลาสมาบ้างครับเอียดกูเอียดก่อนเลยเดี๋ยว ดู passive ก่อนมีป่ะ ไม่มีโอเคฮะไปครับเปิด ได้อยู่
Covenant with the Dark Realm is sealed.
โอ๊ก อยู่บิสเปกิลโฮเฮฟ
Now their strength is our own.
นี่คืออะไรก่อนแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะใจเย็งๆในนี้มีอะไร ในนี้มีอะไรน้ำ โอเคเบื้องต้นคือ ต้องนั่นไงกูว่าแล้วคราวนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งถ้างั้น โอเคกู get ละ โอเคกู get เลยอย่างงี้ปึ๊บมานี่เปิด พอขึ้นเสร็จปึ๊บ ขึ้นเสร็จแล้วยังไงต่อ ไปอย่างงี้เหรอ ไปอย่างงี้จริงๆด้วยนะผู้ชม ค่อยๆกระดึบไป ค่อยๆกระดึบไป โผล่มาทางนี้โอเค ฮะแล้วก็มางี้ปุ๊บแล้วก็เรียบร้อยโอเค เสร็จปุ๊บ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วไงแล้วคือยังไง อันนี้คืออะไรไม่ได้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แน่นอน เดี๋ยวพอเสร็จแล้วปุ๊บ โอเค เอาเลื่อนมาตรงนี้ เลื่อนมาตรงนี้เสร็จปุ๊บ โอเคกระแทกแบบนั้นนั่นเอง เพื่ออะไร คือเพื่ออะไรแป๊บหนึ่งน่าจะต้องดันใช่ไหม เดี๋ยว โอเคอันนี้มานี่ ปึ๊บเดี๋ยว โอเคเราต้องไปดันไปตรงนู้นนั่นไงกูว่าแล้ว เป็นไงสมองกูอะอิจฉารอยหยักในสมองตัวเองมากครับตอนนี้ โอเค ขึ้นไปปีนปึ๊บ ปีนปึ๊บ โอเคฮะไปไงปึ๊บมาทางนี้ เสร็จแล้วก็ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ไปไหนก่อนมาทางนี้โอเค เสร็จแล้วมาทางนี้ ก็ต้องไปต่อ ตาตึงใจมากนี่อยู่ในรูตูดมันนะครับ <laughs> โอเค มาเหมือนจะได้ออกไปแล้ว ออกไปไหม ขึ้นครับขึ้นแล้วมาเล่นพลาสมาบ้างดีกว่า เฮ้ยตกใจกูเกลือโอเค ไปยังไง มาปีนมาเลยจังหวะนี้ปีนมา ไอ้ที่นี่โดนโล่กระแทกไม่เป็นไรใช่ไหมมึง ได้ ให้ไอ้อ้วน แตกไปซะมึงอ่ะ กระแทกมาขึ้นไหมกูต้องขึ้นไหมลองขึ้นไปดูปึ๊บ โอเค ปึ๊บขึ้นไปโอเค เสร็จแล้ว โอเคเหมือนเราต้องออกจากรูตูดมันอะ <laughs> ไม่ใช่ครับเป็นจักรวาลหนึ่งนะฮะมันไม่ใช่รูตูดนะครับ โอเคฮะไปปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยตก เฮ้ยตก เฮ้ยตก ไงทีเนี้ยตกอะ ไม่ใช่กูต้องปีนใช่ไหมเนี่ย กูต้องปีนใหม่เนี่ยปึ๊บปึ๊บปีนใหม่ อย่างงี้โหโอเค โอเคปีนใหม่ปีนใหม่เบรกก่อนเบรกก่อน ไปไง โอ้ไปไกลเลยอะตกอะโอ้โห เอาไงวะนะเดี๋ยวพี่ไปไงวะ มันต้องมีทางออกเด้ มันต้องมีทางออกเด้ไปไงอะเด้ ไม่ได้ กูมาผิดทาง ไม่ใช่ทางนี้เปล่า แป๊บนึงท่านผู้ชมมาผิด ปล่อยมาผิดแน่แม่ ไม่ใช่แล้วกูว่า โอ้โลกตกมาไกลเลยอ่ะ เขาไปทางไหนวะเนี่ย มันก็คงมีทางนี้ให้ไปเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีทางให้ไปเดี๋ยววะ เดี๋ยวกูดูดีดิโอ้ยเหี้ยเหว มันมีทางให้ไปเด้ มันต้องขึ้นไปเปล่า มาทางนี้ดิ โอเค เราต้องมาในสิ่งที่เราไม่เคยมา นี่ขึ้นไปแล้วแล้ว กว้างไปกว้างไปได้อีก เดี๋ยว แป๊บนึงพอมันเลื่อนไปแล้วไอ้ตรงนั้นคงต้องขึ้นใช่ไหม ว่าแล้วไป เอา มา โอเคพลาสมาเลยมาถึงก็เจอตีเลยมายิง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 เฮ้อเฮ้อเอาพลาสมามาสู้กูเหรอหืมหืมหืม หืม คูณแล้วคักซู แม่ที่จะมาเล่นพลาสมากับผมครับผมบอกเลยเดี๋ยวกูงัด PNG มายิงแม่งเลยพูดปุ๊บกูงัดแม่งมายิงไอ้อ้วนPNG ครับผม PNG ภาคนี้เป็นหน้าไม้ครับผมนะฮะจากปืนยิงกระสุนนิวเคลียร์พลาสมากลายเป็นหน้าไม้ ระเบิดนะครับผมโอ้ ช่างเข้าใจทำนะฮะเหมาะกับคนที่ชอบสายร็อก dark เช่นผมนะครับผม <laughs> อะไรเนี่ยมี3แท่นพระจันทร์ให้กูเนี่ยวาวนี้ก่อน กูเก็บก่อนเลย เก็บมามับก็ให้ ใครแล้วหลังจากนี้ใครแล้ว นี่คืออะไร อีเกียวเหรออีเกียวเหรอ โอเคปึ๊บ ปูด เรียบร้อย หลังจากนี้ตีนครับถ้าโดนตีมาอย่างนี้ตีแน่นอนครับผมนั่นไงฮะมันรอแล้วครับผมเอาดิไปมึง อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยเยอะอย่างนี้ก็ PNG หายเกลี้ยงดิหายดิไหนมีตัวไหนอีก มึงเหรอมึงเหรอ มึงเหรอPNG เคลียร์ PNG เคลียร์เคลียร์หมดยัง หมดไหม มีอีกไหมที่บ้านนะ ตัวนี้เหรอนี่เหรอมึงไหนลองดูไอ้ตัวนี้ดิ ฟาดทีหัวแตกพึดพึดพึดไอตัวใหญ่ตัวนี้ขอจองเธอไว้ในใจ โอ้โหสองทีตัวแตก มีอีกบ่ไอสมองนิ่ม สมองนิ่มเหมือนมึง เอา rocket launcher ไปเติมสมองหน่อยไหมมึงอ่ะ ปล่อยโลพลาสมากูเหรอ ลงหมดแล้วใช่ไหมล่วงเจอกูสอยเหมือนมะม่วงเลย จบโอเคกูอัพก่อนโอเคฮะเดี๋ยวเราข้ามขั้นตอนการอัพไปก่อนนะครับผม โอเคหลังจากที่เราอัพไอ้นี่ครับนี่ Megaton Hammer นะฮะแบบว่าแบบ โอเคครับไป ไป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  โอเคจบไปแล้วนะครับ1 EP โอเคฮะถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยไว้เจอ EP หน้าก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ